สวัสดีครับพี่น้องในเช้านี้เราจะมาเรียนรู้การรับใช้ จากตัวอย่างของซีโมนนะครับอยากจะเน้นเรื่องการเตือนสตินะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันเรามาอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ พระเจ้าพระบิดาขอทรงโปรดอวยพรเราทั้งหลายในเช้านี้ที่จะเห็นความสำคัญของการรับการเตือน ช่วยเราทุกคนให้รับการเตือนรับการสอนด้วยเต็มใจ ขอพระเจ้าทรงโปรดเคลื่อนไหวท่ามกลางเราด้วยเถิด กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในเช้านี้จะนำ จากพระธรรมกิจการ บทที่แปดข้อเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนะครับผมจะอ่านให้พี่น้องฟัง และมีคนหนึ่งชื่อซีโมนเคยเล่นคาถาอาคมในเมืองนั้นมาก่อน เขาทำให้ชาวสมาเรียพิศวงหลงไหล เขายกตัวเองว่าเป็นผู้วิเศษ คนทั้งหมดตั้งแต่คนเล็กน้อยไปจนถึงคนใหญ่โตต่างสนใจฟังคนนั้นแล้วว่า คนนี้คือฤทธานุภาพของพระเจ้าที่เรียกว่ามหิทธิฤทธิ์ คนทั้งหลายสนใจฟังเขา เพราะเขาทำวิทยาคมให้ผู้คนพิศวงหลงไหลมานานแล้ว แต่เมื่อฟิลิปประกาศข่าวประเสริฐเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าและพระนามของพระเยซูคริสต์แล้วคนทั้งหลายก็เชื่อและรับบัพติศมาทั้งชายและหญิง ซีโมนเองก็เชื่อด้วย เมื่อรับบัพติศมาแล้วก็อยู่กับฟิลิปต่อไปและประหลาดใจ ที่เห็นหมายสำคัญกับการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ ที่ฟิลิปทำเมื่อพวกอัครทูตที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มได้ยินว่าชาวสมาเรียได้รับพระวจนะของพระเจ้าแล้ว จึงให้เปโตรกับยอห์นไปหาเขาทั้งหลาย เมื่อเปโตรกับยอห์นไปถึงก็อธิษฐานเผื่อพวกเขาเพื่อให้พวกเขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไม่ได้เสด็จลงมาสถิตกับใคร พวกเขาเพียงแต่ได้รับบัพติศมาในพระนามของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น เปโตรกับยอห์นจึงวางมือบนพวกเขาแล้วพวกเขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อซีโมนเห็นว่าคนเหล่านั้นได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการวางมือของอัครทูตทั้งสอง จึงนำเงินมาให้ท่านทั้งสอง กล่าวว่า ขอช่วยให้ข้าพเจ้ามีอำนาจแบบนี้ด้วย เพื่อว่าเมื่อข้าพเจ้าวางมือให้คนไหน คนนั้นจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เปโตรจึงกล่าวกับซีโมนว่าเงินของเจ้าจงพินาศพร้อมกับตัวเจ้า เพราะเจ้าคิดว่าของประทานจากพระเจ้าสามารถซื้อด้วยเงินได้ เจ้าไม่มีหุ้นหรือส่วนใดๆในงานนี้เพราะใจของเจ้าไม่ซื่อตรงต่อพระเจ้า เพราะฉะนั้นจงกลับใจใหม่จากการชั่วร้ายของเจ้า และอธิษฐานขอต่อพระเจ้า พระองค์อาจจะทรงยกความผิดที่เจ้าคิดอยู่ในใจ เพราะข้าเห็นแล้วว่าเจ้าต้องตกอยู่ในความขมขื่นและการผูกมัดของความอธรรม ซีโมนจึงตอบว่าขอพวกท่านช่วยอ้อนวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าเผื่อข้าพเจ้าด้วย เพื่อว่าเหตุการณ์ที่พวกท่านกล่าวนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าแม้แต่อย่างเดียว พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงผู้เชื่อใหม่คนหนึ่งที่ชื่อว่าซีโมนเขามาเชื่อพระเจ้านะครับแต่การกลับใจของซีโมนไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าก่อนที่ ซีโมน จะรู้จักเฟลิปนะครับเขามีความสามารถโดดเด่นมากจนทำให้ผู้คนพิศวงหลงไหลได้อย่างยาวนานแล้วผู้คนต่างพูดถึงเขาว่าคนนี้คือฤทธานุภาพของพระเจ้าที่เรียกว่ามหิทธิฤทธิ์เพราะฉะนั้นเขาจึงได้รับการนับถือสูงมากเขาพูดอะไรไปผู้คนก็พร้อมจะฟังเขา นะครับ คนที่ถูกนับถืออย่างโดดเด่นมายาวนานแบบนี้ ยากมากที่จะยอมรับว่าคนอื่นเก่งกว่าถ้าไม่เก่งจริงๆนะไม่แบบเหนือแบบเก่งขาดเลยเก่งขาดลอยนะ ไม่มีทางยอมรับอยู่แล้วแล้วอาจจะมีความอิจฉาเหมือนอย่างผู้นำศาสนาในสมัยของพระเยซูด้วยนะครับ ข้อสิบหก บอกเราว่าพวกเขาเพียงแต่ได้รับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ยังไม่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่การรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูนะ มันมีความหมายสองอย่างก็คือยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือต้องการพึ่งพาความรอดจากองค์พระเยซูนี่เป็นเงื่อนไขสำคัญที่คริสตจักรจะตรวจสอบ นะว่าคนคนนี้เชื่อจริงหรือเปล่า เมื่อซีโมนยอมรับสองเงื่อนไขนี้ มีความจริงใจที่จะติดตามพระเยซู มีความจริงใจที่จะยกพระเยซูให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับเขาถึงจะได้รับบัพติศมานะครับ แต่ว่าเพราะอะไร ซีโมนจึงอยากได้อำนาจแบบเดียวกับที่อาจารย์เปโตรมี คือวางมือคนไหนแล้วก็ให้คนนั้นได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ สองข้อต่อไปนี้อาจจะทำให้เราเห็นที่มาที่ไปนะครับ อย่างแรกก็คือ ในกิจการบทที่แปดข้อเก้าซีโมนยกตัวเองว่าเป็นผู้วิเศษ ก่อนที่ซีโมนจะเชื่อพระเยซู เขาจงใจทำให้ตัวเองเป็นคนสำคัญ และข้อที่สิบเอ็ดระบุว่าเขาทำอย่างนี้มานาน ทำให้ผู้คนพิศวงหลงไหลมานาน แม้ว่าในเวลาต่อมานะครับซีโมนจะยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นเจ้านาย แล้วแล้วก็ได้รับบัพติศมาด้วยแต่ไม่ได้แปลว่านิสัยเดิม หมดไปแล้ว เหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นอย่างในพระธรรมกิจการบทที่หกนะครับแม้ว่าผู้คน สามพัน กว่าคน ห้าพัน คนรับเชื่อพระเยซูแล้วนะแต่ในการแจกทานเนี่ยยังมีการลำเอียงนะครับ นะบางคนไม่ได้รับการแจกนะก็ก็เป็นเรื่องของนิสัยเดิมจากสภาพสังคมที่เขาเติบโตมาทำให้คิดแบบนี้นะนี่ก็เป็นนิสัยเก่าที่จะต้องถูกอะไรนะล้างออกแล้วก็ค่อยเจริญขึ้นในพระเยซู นั่นนั่นคือเรื่องที่หนึ่งก็คือนิสัยเดิม นิสัยเดิมที่อะไรนะยังไม่ได้รับการแก้ไข อ่าคือการยกตัวเองซีโมนยกตัวเองต่อมาซีโมนก็อยากจะเด่น นะ อยากเด่น เอ่ออยู่ในกิจการแปดข้อสิบสามซีโมนเองก็เชื่อด้วยเมื่อรับบัพติศมาแล้วก็อยู่กับฟิลิปต่อไปและประหลาดใจ ที่เห็นหมายสำคัญกับการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ที่ฟิลิปทำทำไมซีโมนถึงได้ประหลาดใจทึ่งกับสิ่งที่ฟิลิปทำก็มาจากจิตใจของเขาที่ยังรักการที่เป็นคนสำคัญในข้อสิบสามเขาเป็นคนสำคัญนะครับเขาถือว่าเป็นคนสำคัญเขาทำให้ทุกคนพิศวงหลงหลงไหลตั้งแต่คนเล็กน้อยไปจนถึงคนอย่างใหญ่โตและไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่หมดไปทันทีนะมันยังมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขาให้เขาคิดถึงเสมอแล้วเมื่อเห็นฟิลิปทำอย่างนี้ได้มันก็ได้กระตุ้นอะไรบางอย่างที่เขาก็เคยเป็นอย่างนี้ไงตอนนี้ฟิลิปกลายเป็นดาวเด่นไม่ใช่ซีโมนกลายเป็นดาวเด่น นะเขาก็ประหลาดใจอย่างนั้นนะเพราะว่ามันมีเชื้ออยู่ตรงนี้อยู่ในตัว ดังนั้นเมื่อซีโมนเห็นว่าอาจารย์เปโตรสามารถทำให้ผู้คนได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับ เขาจึงรู้แน่ว่าถ้าเขาได้รับอำนาจนี้จากอาจารย์เปโตรนะเขาจะไปกลายเป็นคนที่โดดเด่นยิ่งกว่าที่เขาเคยเป็นมาอีก แล้วที่สำคัญต่อมานะครับที่เป็น ข้อเสียนิสัยเดิมของซีโมนก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอยากได้เงินทองด้วยนะครับ การที่ผู้เชื่อคนหนึ่งที่ชื่อว่าซีโมนกล้าเชื่อว่า เงินของเขามีอำนาจทำให้อัครทูตตาโตแล้วรีบตะครุบเงินนั้นไว้ อันนี้เป็นความไม่ประสีประสาอย่างร้ายแรงจนกล้าใช้เงินซื้อของประทานเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่อยู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาโดยไม่มีที่มาไม่มีที่ไปนะครับเพราะสภาพของซีโมนก่อนที่จะมารู้จักพระเจ้านี่ คุ้นเคยกับเรื่องเงินเงินทองทอง ทำทุกอย่างก็ได้เงินไงเป็นผู้วิเศษก็ได้เงินไงยิ่งถูกนับถือว่าคนนี้เป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าเขาคงได้เงินเยอะมากจากการที่เป็นที่นับถืออย่างนี้ เขาจึงมีเงินที่จะซื้ออะไรก็ได้ คลังใจของเขามีแต่เรื่องเงินเงินทองทองแม้ว่าเชื่อพระเยซูแล้วเรื่องเงินเงินทองทองก็ยังฝังรากลึกอยู่ก็อย่างในผู้เชื่อในปัจจุบันหลายคนก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับที่เราเห็นเห็นกันนะครับ เขาก็เลยเอาการชั่วร้ายตรงนี้ที่ที่พูดถึงในข้อยี่สิบสองนะครับ จากคลังใจของเขามาสื่อสารกับอัครทูต แล้วเมื่ออาจารย์เปโตรได้ฟัง คำพูดของซีโมนอาจารย์เปโตรได้ตอบสนองในข้อยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สามประการดังนี้นะครับหนึ่ง อาจารย์เปโตรแช่งสถานะการเงินของซีโมนขอให้เงินเจ้าพินาศ สองอาจารย์เปโตรแช่งซีโมนให้พินาศสามอาจารย์เปโตรประกาศชัดเจนว่าเธอไม่มีสิทธิ์ในการรับใช้พระเจ้า เหตุผลที่อาจารย์เปโตรพูดกับซีโมนสองประการประการแรกคือ คุณคิดว่าเงินคุณสามารถซื้อของประทานได้นี่เป็นทัศนะที่ดูหมิ่น ความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้านะ หมายความว่าพระเจ้าก็โลภเงินทองด้วยเนาะ คุณดูถูกความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามากเลยที่ต้องพึ่งเงินทองของคุณเนาะ อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะบางคนที่ถวายพระเจ้าบอกเออจะช่วยพระเจ้าเนี่ยคิดผิดคิดใหม่ได้นะ ประมาณว่าเออถ้าฉันถ้าฉันไม่ช่วยพระเจ้าคงเดือดร้อนเนี่ยนะอันนี้เป็นทัศนคติที่ชั่วร้ายมากเลยนะครับ ประการที่สอง เหตุผลที่อาจารย์เปโตรให้กับซีโมนประการที่สองก็คือว่าใจคุณไม่ซื่อตรงต่อพระเจ้าคุณอยากได้ของประทานนี้เพื่อเกียรติของคุณเอง ไม่ใช่เกียรติของพระเจ้าเลยแล้วคุณใช้พระเจ้าเป็นเครื่องมือ นะเพื่อให้คุณได้รับเกียรติ แล้วใน ข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่คือข้อสรุปของอาจารย์เปโตรเพราะฉะนั้นจงกลับใจใหม่จากการชั่วร้ายของเจ้า และอธิษฐานขอต่อพระเจ้า พระองค์อาจจะทรงยกความผิดที่เจ้าคิดอยู่ในใจ เพราะข้าเห็นแล้วว่าเจ้าต้องตกอยู่ในความขมขื่นและการผูกมัดของความอธรรม คำกล่าวของอาจารย์เปโตรในในข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามมีความหมายว่าการที่ซีโมนเสนอเงินทองให้อาจารย์เปโตรนั้นเขาไม่ได้ทำผิดกับอาจารย์เปโตรนะครับ แต่เขาทำผิดกับพระเจ้า แล้วเมื่อทำผิดกับพระเจ้ามันคือความชั่วร้าย เราทั้งหลายก็ไม่ต่างจากซีโมนนะ แม้ว่าเราจะเชื่อพระเยซูแล้วอยากรับใช้พระเจ้าแต่เนื่องจากว่าก่อนที่เราจะเชื่อพระเยซูเราได้ดำเนินชีวิตในค่านิยมแบบโลกนี้มานานหลายปีนิสัยไม่ดีหลายอย่างมันก็ยังฝังรากลึกอยู่ในชีวิตของเราโอ้หลายอย่างเลยยกตัวอย่างได้นะครับยกตัวอย่างเช่นความรักเงินทอง บางคนรักเงินทองจนไม่ถวายสิบลดเลยนะหวงเงินทองทั้งนั้นนี่มีเพียงพอจะช่วยเหลือคนอื่นได้ที่เขาลำบากแต่ไม่ช่วย บางทีก็ ไม่ไม่ไม่หยุดงานในวันสะบาโตนะก็ยังไปทำงานอยู่ทั้งนั้นที่พระเจ้าบอกวันสะบาโตให้หยุดพัก เขาไปหาเงินต่อนะครับ ถ้าไม่มีใครมาเตือนเราในเรื่องแบบนี้นะ เราจะพาชีวิตตัวเองไปสู่ความขมขื่นตามที่อาจารย์เปโตรได้กล่าวกับซีโมนแน่นอนคือ ทรัพย์สินของเรา จะถูกสาปแช่ง และชีวิตของเราก็จะถูกสาปแช่งนะ นะเพราะมันไม่ใช่พระประสงค์อ่ะ ไม่ใช่พระประสงค์นะ แม้ว่าเราบางคนนะรับใช้พระเจ้าหนักมาก งานรับใช้ไม่เกี่ยงเลย นะ แล้วก็อยากเห็นผู้คนนะเปลี่ยนแปลงเหมือนพระเยซู นะแต่มันก็ยังมีบางอย่างปนเปื้อนอยู่ในจิตวิญญาณของเราก็คือ เราอยากให้ผู้คนประทับใจการทุ่มเทของเราเราอยากเป็นคนสำคัญ อยากให้เป็นอยากให้คนอื่นเขามานับถือเราเมื่อเราพูดอะไรออกไปก็อยากให้เขาเอาใจใส่ฟังแล้วก็ทำตามที่เราบอกเมื่อเราเทศเราสอนเรานำนมัสการเรานำเกมหรือแม้แต่ล้างเท้าล้างห้องน้ำเราก็อยากให้คนมายกย่องชมเชยเรามันก็มีเล็กๆแอบอยู่ข้างในเรา อะไรเป็นตัวบอกว่าสิ่งนี้ยังแอบอยู่ในตัวเรา นะ ก็ดูง่ายๆนะครับเวลาเรามีรูปสวยๆแล้วเราโพสต์ลงในโซเชียลนะครับ หรือว่าเวลาเราทำคลิปลงไปแล้วเราก็ลุ้นจะมีใครมากดไลค์ไหมแล้วถ้าเพื่อนสนิทไม่กดไลค์นี่มีเคืองนะมีเคือง แล้วถ้ามีแล้วยอดไม่ถึงนี่เราก็แอบผิดหวังนิดๆทั้งหมดนี้ก็คือเราปรารถนาให้ตัวเองเป็นคนสำคัญ และถ้าไม่มีใครมาเตือนเราในเรื่องแบบนี้ เราก็จะใช้การรับใช้หรือใช้พระเจ้า เป็นเครื่องมือเพื่อเกียรติของเรา แล้วในที่สุดพระเจ้าจะไม่ยอมให้เราทำอย่างนั้นนะครับ นะบางคนนะพระเจ้าให้ออกจากการรับใช้ไปเลยนะครับเหมือนที่ อาจารย์เปโตรได้พูดกับซีโมนในข้อยี่สิบเอ็ดว่าเจ้าไม่มีหุ้นหรือส่วนใดๆในงานนี้เพราะใจของเจ้าไม่ซื่อตรงต่อพระเจ้า ก่อนที่เรามาเชื่อพระเจ้าเราก็มีนิสัยบางคนอยากเอาชนะ อยากจะพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นว่าฉันเก่งนะเว้ย แล้วปากเราก็ชอบวิพากษ์วิจารณ์ ชอบตัดสินคนอื่นบางทีก็หวงความรู้ความสามารถหรือถ้ามีโอกาสดีๆจะผลักดันให้คนอื่นสูงกว่าตัวเองดีกว่าตัวเองไม่ทำไม่ทำ แม้กระทั่งบางครั้งก็ไม่กล้าที่จะอธิษฐานให้คนอื่นแบบเดียวกับที่อธิษฐานให้ตัวเอง เพราะเรารู้ว่าเราอธิษฐานเผื่อให้ตัวเองเนี่ยสิ่งคำอธิษฐานนั้นมันต้องดีที่สุดสำหรับเราแล้วเราก็หวงคำอธิษฐานนี้เรามาให้คนอื่นเราให้เฉพาะตัวเราเองนะครับ บางทีบางคนนะ แม้ว่ามาเชื่อพระเจ้าแล้วนะ ก็ยังมีความคาดหวังเล็กๆลึกๆอยากเห็นคนนั้นพลาดอยากเห็นคนนี้ล้มเหลวหรือไม่ก้าวหน้าเพื่อเราจะได้โดดเด่นยิ่งกว่าเขาไงอันนี้เป็นนิสัยเดิมของเราเลยนะครับ แล้วถ้าไม่มีใครมาเตือนเราในเรื่องแบบนี้นะเมื่อเรากลับไปยังแผ่นดินสวรรค์และมองกลับมายังการรับใช้ที่เรารับใช้ในโลกนี้ประมาณสักสี่สิบปีเราจะพูดคำนี้แน่ๆว่า เสียดายเวลา เพราะการรับใช้ที่ทำอยู่ไม่ได้ทำให้องค์เจ้านายของเราพอใจเลย แล้วการรับใช้ด้วยท่าทีแบบนี้เราจะไม่ได้รับการชมเชยใดๆจะไม่ไม่ได้รับการไม่ได้รับบำเหน็จใดๆตรงกันข้ามบางทีเราอาจจะต้องอับอายหรือเสียใจ ที่ถูกพระองค์ตำหนิว่าทำไมทำอย่างนี้ นะครับ หากซีโมนมาเชื่อพระเจ้าเพราะหวังผลประโยชน์มากกว่าความสัมพันธ์กับพระเจ้านะเมื่อโดนอาจารย์เปโตรเตือนแบบนี้เขาสามารถเดินหนีอาจารย์เปโตรโดยไม่แยแสได้เลย แต่พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าซีโมนฟังคำเตือน อยู่ในข้อยี่สิบสี่ ซีโมนจึงตอบว่า ขอพวกท่าน ช่วยอ้อนวอนองค์พระผู้เป็นเจ้าเผื่อข้าพเจ้าด้วย เพื่อว่าเหตุการณ์ที่พวกท่านกล่าวนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าแม้แต่อย่างเดียว คำกล่าวของซีโมนในข้อที่ยี่สิบสี่ตรงนี้นะ แปลว่าซีโมนเอาใจใส่คำเตือนมากกว่าการ แก้ตัว เอ่อการเอาใจใส่คำเตือนของซีโมนแสดงออกมาอย่างนี้ประการแรกๆท่านฟัง อย่างเงียบๆนะและไม่ได้อธิบาย ทำไมถึงอยากได้ของประทานแล้วของประทานนี้มันจะดียังไงไม่อธิบาย ฟังแล้วรับ นะ ให้ตรงนี้เป็นแบบอย่างแก่เรา คือเมื่อมีใครมาเตือนเราก็รับไว้ไม่ต้องอธิบาย นะหรือพูดใหม่ไม่ต้องแก้ตัว นะ แล้วจะดียิ่งกว่านั้นถ้าสิ่งที่เราจะพูดพูดได้คำเดียวก็คือคำว่า ขอบคุณ เพื่อว่า ในภายหลังถ้ามีคนอื่นมาเห็นความบกพร่องของเราอีก เขาจะมีใจกล้าเข้ามาเตือนเราอีก ทั้งนี้ไม่ต้องไปห่วงว่าคนเตือนจะไม่เข้าใจสถานการณ์คนเตือนอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบ เพราะการดำเนินชีวิตของเราที่มันสม่ำเสมอต่อเนื่องเป็นปีๆจะทำให้คนที่มีใจสุจริตยอมรับว่าเขาเข้าใจผิด แต่ส่วนคนที่ใจไม่สุจริตนะครับแม้จะมีหลักฐานหนักแน่นแค่ไหนเขาก็ไม่ฟัง เขาก็อยากจะข่มเราอยู่ดีนั่นแหละก็ปล่อยให้เขาข่มไปเถอะ แต่มีคำหนุนใจจากคนคนหนึ่งนะครับชื่อว่ายูมามุกทาก็พูดอย่างนี้นะครับ ผู้คนสามารถทำลายภาพลักษณ์ของคุณ ทำร้ายบุคลิกภาพของคุณ สร้างข่าวลือเกี่ยวกับคุณ แต่เขาไม่สามารถเอาความดีออกไปจากคุณ เพราะว่าไม่ว่าเขาจะพูดอะไรอย่างไร คุณก็ยังเป็นที่ยกย่องท่ามกลางคนที่รู้จักคุณเป็นอย่างดี ขอให้เราเป็นผู้ใหญ่ ทางอารมณ์ มีความหนักแน่นทางอารมณ์โดยยึดความจริงที่ว่าความเข้าใจผิดของผู้คน ไม่สามารถทำลายเราได้ แต่ที่ทำลายเราได้ก็คือความเย่อหยิ่ง จนไม่มีใคร กล้าที่จะเตือนเราอีก ประการที่สองที่เราเรียนรู้จากซีโมนนะครับ การฟังเงียบๆด้วยใจถ่อม ไม่แก้ตัว ไม่ต้องอธิบาย และยอมรับคำเตือนนั้นจะจริงไม่จริงนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะยอมรับและขอบคุณนะจะทำให้เราได้รับความกรุณา เมื่อซีโมนฟังอาจารย์เปโตรอย่างตั้งใจและขอให้อาจารย์เปโตรอธิษฐานเผื่อ เพื่อว่าความขมขื่นนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเขา ผมเชื่อว่าอาจารย์เปโตรอธิษฐานเผื่อ แต่ถ้าเรามัวแต่ไปแก้ไขความเข้าใจของคนอื่นนอกจากคนอื่นบางทีเขาไม่ยอมเปลี่ยนความเข้าใจเขาแล้วนะเขาไม่เต็มใจจะส่งเสริมหรือช่วยเหลือและใดๆเราอีกเลยนะ แม้พระคัมภีร์ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับซีโมนหลังจากนี้แต่ผมเดาว่าซีโมนน่าจะพ้นความขมขื่น ความพินาศก็จะไม่มายุ่งกับเขาเพราะเขารับคำเตือนและได้รับการอวยพรจากอาจารย์เปโตร นะ เพราะโอ้ คิดแบบนี้ทำแบบนี้มันขมขื่นมันพินาศได้เลยนะ เนี่ยเราบอกเราก็เขาก็เลยบอกอาจารย์เปโตรว่าอธิษฐานเผื่อผมด้วยแล้วกันอย่าให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับผม งั้นถ้าจะพ้นจากสิ่งนี้ได้ก็คือคุณต้องไม่ใช้พระเจ้าเป็นเครื่องมือ คุณไม่ต้องแสวงคุณต้องไม่แสวงหาเกียรติเพื่อตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ สิ่งที่เราเรียนรู้จากซีโมนเรื่องประการที่สามก็คือความถ่อมใจนำหน้าเกียรติ เรื่องนี้สำคัญเพราะว่า ซีโมนเคยถือว่าตัวเองเป็นคนวิเศษ นะยกตัวเองว่าเป็นผู้วิเศษเนี่ยนะแล้วมาโดนเตือนแบบไม่ไว้หน้าจากอาจารย์เปโตรนี่นะถ้าไม่ได้เชื่อพระเยซูจริงๆนะ รับไม่ได้กับคำเตือนแบบนี้นะเพราะมันไม่เหลือเกียรติไม่เหลือศักดิ์ศรีอะไรเลย ดังนั้น คนที่จะรับคำเตือนแบบนี้ด้วยเต็มใจ นะจำเป็นจริงๆที่จะเห็นว่าเฮ้ย ไอ้ความพินาศมันรออยู่จริงๆนะ จริงจนกระทั่งว่าโง่มากเลยถ้าจะยังยึดเกียรติแบบเดิมๆศักดิ์ศรีแบบเดิมๆเพราะเกียรติที่มีอยู่ศักดิ์ศรีที่มีอยู่ ไม่ช่วยพ้นความพินาศได้ และ จะสูญเสียเกียรติและศักดิ์ศรีนั้นไปด้วยซ้ำ ถ้าสิ่งที่เขาเตือนเป็นความจริง เราก็จะไม่สูญเสียกำลังไปกับการโต้ตอบแก้ไขความเข้าใจแล้วเอากำลังนั้นน่ะกลับมาใคร่ครวญ ยิ่งใคร่ครวญเราจะเห็นความจริงถึงหายนะที่กำลังรออยู่ และจะทำให้เราตระหนักว่าศักดิ์ศรีที่มีอยู่ไม่สามารถช่วยอะไรเราได้ เนื่องจากว่าเราแต่ละคนต่างยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่ยังสร้างไม่เสร็จมีข้อบกพร่อง เพื่อที่การรับใช้ จะไม่ถูกปนเปื้อนด้วยนิสัยแย่ๆของเรา ขอให้เรารับการเตือนการสอนว่า เป็นเครื่องมือสำคัญที่พระเจ้าจะใช้ เพื่อเราจะเป็นคนงานที่ใช้การได้จริงๆหลังจากนี้นะ เราเมื่อเราได้รับคำเตือนใดๆนะ ให้นิ่งไว้ เราพูดได้คำเดียวคือขอบคุณด้วยจริงใจสีหน้าจริงใจนะ แล้ว เราเอาคำเตือนนั้นมาคิดถ้าจริงก็แก้ไขไม่จริงก็ทิ้งไปเราไม่เสียอะไร นะคำพวกนั้นน่ะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่คิดจะเปลี่ยน นะถ้ามันจริงถ้าของเราดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนคำพวกนั้นก็ไม่มีผลอะไร แต่ถ้าคำพวกนั้นจริงนะก็ยังไม่มีผลถ้าเราไม่ตัดสินใจเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นคำเตือนจะไม่ส่งผลอะไรมันขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปโกรธคนเตือน การฟังให้ประโยชน์มากกว่าการพูด พูดแล้วมันไม่เปลี่ยนแต่ฟังมันสามารถจะเปลี่ยน ให้เราขอบคุณถ้าจะพูดพูดได้เพียงคำเดียวคือขอบคุณจริงใจสีหน้าดีๆด้วยนะ เพื่อให้คนนั้น มีกำลังใจว่าเออวันหลังได้เห็นข้อบกพร่องเขายังกล้ามาเตือนเราอีก สิ่งนี้จะทำให้เรา อยู่ในการรับใช้ได้อย่างยาวนานเพราะจะมีการแก้ไขอยู่เสมอ นะ ที่จริงแล้วเราเคยแปลกใจคนหลายคนนะว่าเขาทำผิดพลาดได้ยังไง ทำไมยังเชื่อผิดผิดอยู่ ผมเชื่อว่าเราทุกคนเคยมีประสบการณ์กับคนแบบนี้นะครับ แล้วไม่ใช่คนเดียวผมเชื่อว่าเรามีคนแบบนี้หลายคน นะสังเกตดีๆคนแบบนี้เนี่ยเขาไม่รู้ตัวนะ และที่สำคัญเขาไม่ฟังไม่ฟังคนเตือน หวังว่าคนแบบนี้จะไม่ใช่คนแบบเรา นะเราจะฟังคำเตือน ขอเราร่วมใจอธิษฐานครับ พระเจ้าพระบิดาขอทรงโปรดอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะรับการเตือนรับการการสอนด้วยเต็มใจ และขอช่วยเรา ที่จะคิดในสิ่งที่มันจริงสิ่งที่มันน่านับถือสิ่งที่มันน่ารักสิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่ควรแก่การสรรเสริญสิ่งที่ยอดเยี่ยมสิ่งที่ยกควรแก่การยกย่องอยู่เสมอช่วยเราที่เราจะไม่เคืองใจคนที่มาเตือน แต่มากไปกว่านั้นช่วยเราด้วย ที่เราจะไม่หวั่นไหว ต่อทัศนคติ ถ้อยคำการกระทำที่ไม่สร้างสรรค์ การเตือนอย่างที่ไม่เป็นความจริงหรือการเตือนแบบมุ่งร้ายขอช่วยเราที่เราจะไม่เดือดร้อนใจไม่หวั่นไหวสามารถนิ่งได้ แล้วขออวยพรเราให้พูดในสิ่งที่ควรพูดและไม่พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด และให้เราทำในสิ่งที่ควรทำและไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำขอทรงโปรดอวยพรเราทุกคนที่จะมี หูที่ไวต่อการฟังและช้าในการพูดช้าในการโกรธถ้าเราจะพูดขออวยพรเราที่จะพูดขอบคุณได้อย่างเต็มใจ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สวัสดีครับพี่น้อง